งหวัดไหนครับ ป้าคนอุดรคืออารมณ์รุนแรงแท้
คนอุดรส่วนมากซาดิสตัว
ฮะ
ซาดิส
แจ็คกี้คนใส
อุดร
ขอบคุณมากครับผมโอ้ย ดีใจโอ้ยถ้ารู้ว่าเงินเยอะขนาดนี้ผมมาอยู่ที่นี่สักสัปดาห์แล้วครับ
เก็บให้หมดนะคะพี่
ครับ ครับ ขอบคุณครับผม ขอให้ทุกท่านได้กลับไปร้อยล้านนะครับใครที่ให้แบงค์ร้อยใครที่ให้แบงค์ห้าร้อยก็ให้ได้กลับไปห้าร้อยล้านนะครับไหนมีใครอยากได้เงินในกระเป๋าสักพันล้านไหมครับผม
ใช่แล้วค่ะ โอ้
ขอแบงค์พันมาอีกสักพัน
เอามาสิขอไง
ขอบพระคุณนะคะ ขอให้ทุกคนได้กลับขึ้นไปหลายๆเลยค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆท่านเลยนะคะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว หอมแก้ม หอมแก้มไม่ไม่ได้ครับเดี๋ยวผมหัวสักกระเทียม
ค่ะ
ก็จะไปเล่าหัวสักกระเทียม
โอ้แม่ค่ะแม่แพ้ว่าไรค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่กี่กันกันนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ แม่เอามาอีกแม่คะขอบคุณค่ะ
พี่ เดี๋ยวฝั่งนั้นเขามีแบงค์ห้าร้อยครับ
ยังไม่ ขอบคุณค่ะ มาได้ผู้ใดมีแบ่งหมื่นออกมาเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวอยากได้รูป
จริงๆวันนี้เราก็มีอีกหนึ่งเวทีนะคะ ก็ที่ปลวกแดงค่ะ ไปเจอกันได้นะคะ เมื่อวานก็มีคนตามไปให้กำลังใจที่ชลบุรี เช่นเดียวกันขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ให้แล้วให้อีกขอบคุณค่ะ
พี่เดือนเอ้า ขอบคุณมากครับผมขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการแสดงเต็มรูปแบบของหมอลำใจเกินร้อยวันนี้นะครับผู้จัดวันนี้คุณแม่ใจดีขยายเวลาถึงห้าทุ่มครับปรบมือด้วยครับ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ถึงสี่ทุ่มวันนี้ถึงห้าทุ่มนะครับเดี๋ยวสนุกกันต่อเลยครับ
ขอบพระคุณคะ
ขอบคุณค่รับขอบคุณทีมงานของน้องแอนอรดีนะครับอรดีแบนด์เนาะพร้อมกับหัวหน้าบอยศิริชัยมอบความสุขให้พี่น้องนะครับประชาสัมพันธ์จากผู้จัดนะครับอยากให้พี่น้องข้างหน้านางลงแน่ผู้อยู่ทางหลังเหลียวบ่เห็นพี่น้องครับเอาขอบคุณทุกความหักทุกแห่งใจพี่น้องจากหลายๆสถานที่แจ็คกี้มือนี้เดินทางเป็นแห่งใจชมผลงานการแสดงลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยพร้อมกับน้องแอนอรดี
ค่ะ
นะครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจเลยนะครับเอาพี่น้องอยู่ข้างหน้าบันนี้นางลงเด้อบันนี้
นางลงไม่ได้มันเนี่ย
เออช่วงนี้ครับขอนำพาพี่น้องแฟนๆมาเข้าสู่บรรยากาศงานเพลงลูกทุ่งช่วงแรกกับงานโชว์นี้ครับศิริชัยเฟิร์สโชว์